พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ มา ดื่มเถอะ ดื่มซะ ยาพิษที่ข้าผสมอย่างพิถีพิถัน พอให้พวกเจ้าได้ดื่มสักพักใหญ่ๆแล้วล่ะ เลิกประชุม ช่วงนี้ฮ่องเต้เป็นอะไรไป ทำท่าทางรีบร้อนเลิกประชุม ช่วงนี้ฮ่องเต้ทำอะไรกันแน่ ไม่มีการเคลื่อนไหวเลยสักนิด แล้วก็ปลายมูเย ทุเรศ ทุเรศที่สุด บอกอย่างดีว่าจะใช้อะไรก็ตาม เพื่อให้บรรลุเป้าหมาย สุดท้ายไม่รู้ว่าเขาตายที่ไหนแล้ว จิ้งจอกสวรรค์ชิงซีนั่นก็ยังอยู่ที่แคว้นเฉิน บ้าเอ้ย ไม่มีอะไรเลยด้วยซ้ำ จวนอ๋องเฉิน ไม่คิดเลยว่าเสวียนหยุนหวีจะชอบข้าวผัดไข่จนขั้นไม่แบ่งคนอื่นขนาดนี้ ไม่มีทางอื่นแล้ว พวกเจ้ากินข้าวผัดไข่ไม่ได้ แต่ว่าข้ายังถนัดทำอาหารอย่างอื่น จืออี้ เจ้าอาหารพวกนี้ไปแบ่งกันเถอะ ข้าจะไปเรียกเสวียนหยุนหวีมากินข้าว เพคะ พี่เจออี้มาแล้ว พวกเราเตรียมพร้อมแล้ว พวกเจ้า ฮิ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 อ๋อ วันนี้อากาศดีจริงๆ แต่ว่าช่วงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรทำเลย น่าเบื่อจริงๆ จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นไปทำความสะอาดกับคนรับใช้ดีกว่า ชิงซี เสวียนยุนหวี ท่านมาพอดีเลย ไม่ได้ จะต้องเป็นเพราะว่าคนรับใช้พวกนั้นขี้เกียจไม่ตั้งใจทำงานแน่ ข้าจะไปจัดการกับพวกเขาเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ใช่นะ ข้าอยากทำอะไรสักหน่อย แต่ละวันน่ะนอกจากเที่ยวเล่น แล้วก็เที่ยวเล่น ข้าเบื่อจะตายอยู่แล้ว งั้นข้าจะอนุญาตแค่ครั้งเดียวนะ เยี่ยมไปเลย ข้าจะไปทำกับข้าวให้ท่านกินแล้วกัน เสี่ยวเหมย มาช่วยข้าหน่อยสิ เอาข้าวผัดกุ้งไปส่งให้เสวียนยุนหวีซะ เขาอยู่ที่ห้องหนังสือ ได้เพคะ งั้นข้าไปก่อนล่ะ นายท่านชิงซีทำไม่ได้นะเพคะ งานสกปรกเช่นนี้ให้พวกเราทำเถอะเพคะ ไม่ต้องห่วงนะเรื่องนี้ข้าคุยกับเสวียนยุนหวีแล้ว เขาไม่ลงโทษพวกเจ้าหรอก จริงสิ ห้องนี้เป็นของใครกันหรือ ดูไปเหมือนจะเก่าแก่เป็นพิเศษนะ ที่นี่คือ เป็นที่ของท่านแม่ท่านอ๋องพักอยู่เพคะ ท่านอ๋องบอกว่าถ้าหากไม่ได้รับคำสั่งจากเขา ไม่ว่าใครก็ตามห้ามทำความสะอาดที่นี่ งั้นหรือ